COCOLove แท็คทีมเบลล่าราณีเปิดตัวแคมเปญ Love Yourself Drink for Your Health 3 เจนนิเฟอร์คิม COCOLove ซัดเฟนชวนดื่มน้ำมะพร้าวแท้ 100%เพื่อสุขภาพ COCOLove โดยบริษัทยูนิคอร์คอนซูเมอร์กรุ๊ปจำกัด เปิดตัวแคมเปญ Love Yourself Drink for Your Health 3 ณ พาเหรดสแควร์ศูนย์การค้าวันแบงคอก ตอกย้ำแนวคิดการดูแลสุขภาพด้วยพลังจากธรรมชาติ พบกับการเปิดตัว brand ambassador เบลล่าราณี พร้อม COCOLove ซัดเฟนตัวแทนคนรุ่นใหม่ ที่ส่งต่อแรงบันดาลใจในการรักสุขภาพทุกเจเนอเรชันภายในงานเต็มไปด้วยรอยยิ้มความอบอุ่นและบทสนทนาจากตัวแทนแต่ละวัย ที่ร่วมกันถ่ายทอดความสำคัญของการดื่มน้ำมะพร้าวแท้ 100%เพื่อการฟื้นฟูร่างกายและสุขภาพที่ดีในทุกวัน COCOLove น้ำมะพร้าวแท้ 100%ไม่มีสารเติมแต่งอุดมด้วยแร่ธาตุจากธรรมชาติ ดื่มได้ทุกเพศทุกวัย เพราะการรักตัวเองเริ่มต้นได้ง่ายๆ แค่เลือกสิ่งดีๆ ให้ร่างกาย Love yourself Drink for your health เลือก COCOLove เพื่อสุขภาพที่ดีในทุกวันค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านมากนะครับ ที่ให้เกียรติมางานนี้ครับ ก็งานวันนี้นะครับเป็นงานแคมเปญ Love Yourself Drink for Your Health งานแรกของปี
เก้าค่ะ
2569 ของเราใช่ปีนี้นะครับ ก็เป็นการตอกย้ำแคมเปญที่เราทำเมื่อปีที่แล้วเนาะเบลเพื่อให้การรับรู้เรื่องของการ branding เรื่องของสุขภาพ เราอยากให้คนไทยคนทั่วๆไปเนี่ยรับรู้ว่าประโยชน์ของน้ำมะพร้าว COCOLove เนี่ยดีอย่างไรบ้าง น้ำมะพร้าวแท้โคร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นน้ำที่ต้องบอกว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลไม่มีผสมของใดๆเลย กินเพื่อสุขภาพจริงๆเนาะครับ
ค่ะก็วันนี้ก็เลยเป็นธีมว่าเรามาซีเจนมาคุยกันค่ะว่าแต่ละคนคือมีความผูกพันต่อน้ำมะพร้าวยังไงแล้วก็น้ำมะพร้าวสามารถช่วย
ใช่
boost ตัวเราในแต่ละวัยที่แตกต่างกันยังไงซึ่งก็ความจริงแล้วน้ำมะพร้าว COCOLove เนี่ยสามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัย
ใช่ทุก generation เนาะตั้งแต่ Baby Boomer X Y Z Alpha ด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะดื่มได้หมด
ได้หมดเลย เหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆเนาะครับและมีประโยชน์จริงๆด้วย
ค่ะ
นะครับเพื่อสุขภาพที่แท้จริงก็ Love Yourself Drink for Your Health นะครับงานนี้ครับผม
อย่างกิจกรรมในปีนี้นะคะ
ก็ในปีนี้เนี่ยเราก็จะดำเนินแคมเปญ Love Yourself Drink for Your Health ต่อไป แต่ว่าเราจะมีการเจาะในแต่ละ generation มากขึ้น อย่างงานนี้เป็นงานรวมทุก gen ใช่ไหมครับ งานถัดไปก็จะเป็น Gen Z บ้างหรือ Gen Y บ้างแล้วแต่งานไป ซึ่งต้องการให้สื่อสาร คำว่า Love Yourself Drink for Your Health เนี่ยกับทุกๆคนให้รับรู้ว่าประโยชน์ของน้ำมะพร้าวแท้ COCOLove มีอะไรบ้าง ซึ่งมันมีคุณสมบัติมากมาย คุณประโยชน์มากมาย ซึ่งถือว่าการทำงานคู่คุณเบลล่าเป็นที่เป็น brand ambassador ของเราเนี่ย มันเป็นการที่ตอบโจทย์มากๆนะครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
แสดงว่าทุกเพศทุกวัยก็สามารถกินได้
ใช่ครับทุกเพศทุกวัยเนาะคุณเบล
ใช่
ใช่
วิธีการกิน
ของเบลคือดื่มทุกวันค่ะ บางทีก็ดื่มหลังออกกำลังกาย เพราะว่าเวลาหลังจากออกกำลังกายเสร็จเราก็จะรู้สึกเหมือนเหนื่อยล้าใช่ปะคะการดื่มน้ำมะพร้าวแท้100% COCOLove เนี่ยก็คือช่วย boost ช่วยเพิ่มพลัง แล้วก็เขามีแร่ธาตุด้วยที่สามารถเหมือนทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูได้เร็วด้วยค่ะ แต่ความจริงก็ที่จริงไม่ต้องคิดอะไรมากดื่มทุกวันค่ะ ดื่มได้ทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยถือว่าเป็นน้ำจากสวรรค์น้ำวิเศษที่เหมือนให้คุณประโยชน์ที่ดีมากๆค่ะ
ใช่
แล้วก็ ของ COCOLove เนี่ยไม่มีสารเติมแต่งอะไรอื่นๆเลยคือมาจากธรรมชาติจริงๆ
ครับ
อย่างปีนี้ก็เป็นปีที่สี่แล้ว
เป็นปีที่ 4 แล้วค่ะ ก็อยู่กับแบรนด์มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนถึงวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ
ใช่ครับ
ผู้บริหารที่ไว้ใจแล้วก็เบลรู้สึกรักและผูกพันกับแบรนด์เพราะว่าเหมือนโตมาด้วยกันเลยอะค่ะแล้วดีใจที่เห็นคนชื่นชอบให้
ครับ
feedback ที่ดี ทุกคนก็จะบอกว่าน้ำมะพร้าวของเราอร่อยมากมีความพิเศษหอมมาไปชงกับเครื่องดื่มอะไรก็อร่อย
ครับ
แล้วก็ดีใจที่คนไทยได้ดื่มน้ำมะพร้าวเพื่อทำให้สุขภาพดี
ครับก็ขอบคุณคุณเบลล่าเช่นกันนะครับที่แบบเป็น brand ambassador เรามา4 ปีแล้วครับก็เป็นต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
เบลล่าเป็นตัวแทนของคนที่รักสุขภาพคนที่ ใส่ใจเรื่องสุขภาพตัวเองคนที่รักในการดูแลตัวเองที่ดีอยู่แล้วเนาะฉะนั้นน่ะเป็นตัวแทน brand ambassador ที่ดีที่สุดที่
โอ้ขอบคุณค่ะ
จริงๆนะครับพี่แหม่มมีอะไรเสริมไหมคุณเบลล่า
ทุกคนก็ขอขอบคุณคุณเบลล่าค่ะ เพราะว่าคุณเบลล่ามีความเหมาะสมกับแบรนด์มากทั้งสวยทั้งเก่งฉลาด แล้วก็เวลาที่คุณเบลล่า present งานนะคะทำให้ทุกคนได้รับรู้ถึงคุณประโยชน์ของน้ำมะพร้าวแท้100%ได้ดีที่สุดเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็มันน่าจะชื่อแบรนด์เนาะ COCOLove อะค่ะคำว่า Love เนี่ยก็มาล้อกับชุดตัวแคมเปญอีกว่า Love yourself drink for your health มันคือถ้าคุณรักตัวเองอะก็ให้ดื่มเพื่อตัวเองเพื่อสุขภาพตัวเองก็คือดื่ม
ใช่
COCOLove นะคะ
ใช่ครับดื่มเพื่อตัวเองเพื่อเรามีสุขภาพที่ดีร่างกายที่ดีแข็งแรง
ค่ะ
ให้ทำงานได้ใช้ชีวิตได้นะครับ
ใช่ หรือแม้แต่ให้คนที่คุณรักก็ได้ค่ะ
ครับครับได้ครับ
สุดท้ายค่ะฝาก COCOLove ค่ะ
ก็จริงๆแล้วแคมเปญ Love Yourself Drink for Your ของโค้ชเราตั้งใจทำเพื่ออยากให้ลูกค้าผู้บริโภคทุกคนเนาะมีสุขภาพที่ดีหันมาดื่มเครื่องดื่มที่มีคุณประโยชน์ต่อตัวเองต่อร่างกายตัวเองดื่มสิ่งที่ดีให้กับตัวเองมันทำให้เราเติมเต็มสุขภาพเติมเต็มพลังงานในการ ใช้ชีวิตแต่ละวันให้มันดีขึ้นขึ้นไปนะครับมีอายุยืนยาวนานแข็งแรงดูแลคนที่เรารักได้ดูแลตัวเองนะครับนี่คือคอนเซ็ปต์ของ Love Yourself Drink for Your Health ครับแล้วก็นอกจากนี้เรื่องแคมเปญเนาะฝากพี่แหม่มเรื่องของ
ปีนี้นะคะเราเน้นมุ่งเน้นกลุ่มเจาะเด็กกลุ่ม Gen Z
ใช่ครับ
แล้วเราก็ได้ตั้งกลุ่ม COCOLove Z Friend ขึ้นมาค่ะน้องๆก็จะมีน้องๆ3คนนะคะ คือมีน้องปันน้องเดียน้องบีนะคะ ซึ่งน้องๆจะมีความร่าเริงสดใสมีพลังบวกนะคะ ซึ่งน้องๆก็จะมีความสามารถในการเขาเรียกอะไรนะคะ present
พรีเซนต์ครับ
เด็กรุ่นเดียวกันให้เป็นอย่างดีเหมือนเพื่อนชวนเพื่อนมาดื่มน้ำมะพร้าว100% ที่ดีใน
เป็นตัวแทนของเวนข่าวของ generation
ของ gen เขาแล้วก็ของ gen
ครับได้ครับ
ค่ะ
สุดท้ายอ่ะเชิญชวนค่ะ
ค่ะก็เชิญชวนทุกคนนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองคุณเอามากๆเลยนะคะสำหรับน้ำมะพร้าวแท้100% COCOLove นะคะ สามารถดื่มได้ทุกวันทุกเวลาเลยนะคะ แม้กระทั่งที่เป็นวันนั้นของเดือนหรือแม้แต่ผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะก็ใช่ค่ะเราปลอดภัยนะคะยังไงก็ฝากด้วยค่ะน้ำมะพร้าวแท้100% COCOLove นะคะ
ก็แคมเปญคือ Love Yourself Drink for Your Health ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
Love yourself drink for your health ค่ะ